สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรภูมิใจนำเสนอ นี่มันคือศิลปะ นี่เห็นไหม วันนี้พี่เพชรทำกล้วยไม้ เดี๋ยวตรงนี้พี่เพชรจะจัดสวนอีกมุมหนึ่งนี่ตรงนี้นี่เห็นไหม เป็นมุมกล้วยไม้นี่เห็นไหม จะอยู่ตรงหลังบ้านเรา นี่หลังบ้านประตูทางเข้า ฝั่งนี้พอดีนี่เห็นไหม นี่ เป็น <coughs> ซุ้มกล้วยไม้ ตรงนี้จะเป็นมุมของกล้วยไม้เด้อจัดสวนตรงนี้อีกนิดนึง แต่อีกฝั่งนึงพี่เพชรจัดเสร็จแล้ว นี่ อยู่นี่นั่นเองเห็นไหม เดี๋ยวพี่เพชรจะทาสีไหใหม่อยู่ นี่อันนี้ก็สวนกุหลาบ นี่ อันนี้ก็จัดเสร็จแล้ว เดี๋ยว <coughs> รออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อจะแตกใบ กุหลาบก็จะแตกใบมันก็จะเขียวนี่ตรงนี้ก็จะเป็น มุมน้ำตกเด้อ นี่พี่เพชรก็เตรียมจัดไว้แล้ว วันนี้ว่าจะลองน้ำตกอยู่ค่ำๆก่อน นี่เห็นไหม ดอกไม้พี่เพชรก็ลงแล้วใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยให้อย่างดีแล้วก็มุมนี้ก็เป็นไม้ดอกไม้ดอกมีหลายสี นะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ นี่ หันมาทางนี้ก็เป็นน้ำตก ทางนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบดอกไม้หลากสี ไปทางนู้นก็จะเป็น กล้วยไม้นะเห็นไหมที่พี่เพชรทำให้ดูนะขึ้น เป็นกล้วยไม้แล้ว ตั้งแล้วเดี๋ยวจะจัดสวนกล้วยไม้ตรงนั้นอีกมุมหนึ่ง เพื่อความสวยงาม และเย็นตา เห็นไหม งามบ่มุเจ้าว่านี่แล้วตรงนี้ก็จะมีทองอุไรต้นใหญ่อีกสองต้น นี่ เดี๋ยวพี่เพชรจะเอาลง แถวนี้แหละ แถว หน้าเต็นท์หน้าเต็นท์นี่มันจะได้เป็นร่มเงาให้มันเย็น แต่ตอนนี้พี่เพชรก็ยังไม่ได้ลง เนี่ยถ้าเรามอง มาอีกมุมเนี้ยจะฟินอยู่ตอนนี้พี่เพชรยังไม่ได้รดน้ำทำความสะอาดมัน ตอนนี้มันก็ยังมีขี้ดินที่เอาดินลงอยู่นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพอตอนเย็นจะเปิดไฟขึ้นมันก็จะสวยนี่เห็นไหม เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะปลูกทั้งวันเลยต้นไม้ วันนี้ก็ จัดสวนก่อนเริ่มทยอยจัดไปเรื่อยๆมุมไหนที่มัน น่าจะนั่นแล้วก็เริ่มจัดเริ่มจัดเริ่มทยอย ให้มันดูสวยงาม เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะ นั่นแหละ นี่เห็นไหม ไม้ดอกนานาพันธุ์ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้เลื้อย สะพานไม้เลื้อย นี่เห็นไหมตอนนี้ก็เขียวชอุ่มงามตาอยู่ เห็นไหมก็จะ
นี่ข้างบนนี่ก็ไม้เลื้อย
ประมาณนั้น ส่วนข้างบนก็เอียงอ่ะ
ไม้เลื้อย
ว้า เอ
อาบน้ำมึงเช็ด
เอ
เออ
อ่ะหมาเห่าแล้ว ได้ยินเสียงแห่เดียว พี่กี่เห่าแล้วนี่ <laughs> วันนี้เราจัดสวนแล้วก็จะมานั่งกินข้าวบนแคร่เด้อนี่ แคร่ตรงหลังบ้านเรานี่เห็นไหมพี่โถก็นอนตากพัดลมอยู่ นี่ตรงนี้ก็กินข้าวไปแล้วมองท้องนาไปเขียวชอุ่ม สดใส เย็นตาแล้วก็เย็นใจ เห็นไหม โอ้ยพี่กิก้อยก็เรียก นี่แล้วกินข้าวไปมองสวนต้นไม้เราไปด้วย สวนกินข้าวแล้วก็มองมุมนี้โอ้นี่ถ้าเปิดน้ำตกนะมันจะสวยกว่านี้อีกแต่พี่เพชรยังไม่เปิดว่าจะตอนเย็นว่าจะลองอยู่ลอง <coughs> น้ำตกอยู่ แล้วก็เปิดไฟแล้วมันจะงามมากถ้าใบไม้ออกจะสวยเด้อตอนนี้พี่เพชรเพิ่งลงดินวันนี้ ต้นไม้ต้นดอกกุหลาบรู้สึกว่าจะโทรมอยู่ ก็บำรุงปุ๋ยบำรุงฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วไม่น่าจะเกินอาทิตย์นึงน่าจะแตกดอกแตกใบออก โอเคขอบคุณพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับดูโฆษณาพี่นัทพี่เพชรเด้อและเด็กๆของเราสามคน ไปแล้วบ๊ายบาย